ฮัลโหล ฮัลโหล ว่า ไม่ได้ยิน ฮัลโหล อะไรวะ
ตัวนี้ริวตันผมครับ นี่ครับผมตัวนี้ริวตันครับ
ฮัลโหล
ตัวนี้ดาวดอมเดือนครับผมนกพร้อมฝึกครับเจ้าดาวดอมเดือนนี่ครับผม
เออเห็นแล้ว
นี่ครับผม
ไปตลาดอยู่
นกปีกัวครับครับ ตัวนี้เจ้าริวครับผมริวเสียงน้อยครับ นี่ครับผม
อะไรนะ
ดาวดอมเดือนครับ นี่ครับผม เขาพเนียด สองรอบแล้วครับผมได้ไหมติดเฉลยครับเล่นอยู่ครับนี่ครับผม
ไอ้กี่ร้อยกี่ร้อย
เอฟ ซี ท่านไหนคืออาจารย์ท่านไหนสนใจก็
โอ้
ติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับ
สวยอยู่
เจ้าดอมเดือนนี่ครับผมเจ้าดาวล้อมเดือนนี่ครับ เปิดแบงค์อยู่ครับนกสองกุก ไปสามครับนกตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบื้องไล่ครับ นี่ครับผม ครับ
ของอะไรของอะไร
ผมให้เบื้องไล่ครับผม
เออเขาบอกให้ดี
ครับไล่ครับ
บอกให้น้องคนนั้นไปซื้อแบบนี้แหละมันถูก
เจ้าดาวดอมเดือนครับผม
สารมันเนาะ
นกปีกลัวแล้วครับผมฝึกแล้วครับสองรอบท่านได้ติดเฉลยครับนกตัวนี้ครับ อันนี้เจ้าริ้วผมเนาะครับผม ริ้วเสียงน้อยครับ
มันสนใจ
นี่ครับผม
อ๋อไปเอาตังค์ไปซื้อบัตร
ครับ
ไปแพทย์
นี่ครับผม ดาวดอมเดือนครับสองกุกไปสามครับนกตัวนี้ครับ ส่วนมากแต่สองสองกุกเต็มครับ
หัวมันไม่รู้จัก ผิดชอบเนาะ
ขึ้นไปครับไปสามครับนกตัวนี้ครับดาวดอมเดือนนี่ครับผม นี่ครับ เบื้องไล่เบื้องโตครับผม
อืมแค่นี้ก่อนก็ได้
เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนกมงคลกับสายมงคลก็
พรุ่งนี้ไปฉีดยาเหรอ
ติดต่อโทรเข้ามาหาผมนะครับเด้อ ผมเปิดแบงค์ครับนกตัวนี้ครับ นี่ครับผม
สองเข็ม
สองกุกไปสามครับนกตัวนี้ครับนี่ครับ
ซ้ายขวา ไปรถเนาะ
จด สู่สุดโตแล้วครับ
ข้างข้างซ้าย สอง
เพราะว่าผมฝึกเขาพะเนียดสองรอบแล้วครับผม แต่ว่าท่านติดเฉลยครับนกตัวนี้ครับผมนกพร้อมฝึกครับ
ทำอะไรนะ เปียผมเหรอ
นกตัวใหญ่งามครับนกตัวนี้ครับผม
อ๋ออู้เสื้อผ้ายังไม่เปลี่ยนอีก
คอล้มบางๆครับ
อู้ ยังกินดู
คอล้มมีอยู่ครับแต่บ่หนาครับตัวนี้ครับผม
เดี๋ยวไปกินด้วย
นี่ครับ แต่เจ้าริวบ่ บ่ท่านได้เปิดแบงค์นะครับริวนี่ครับนกริวเสียงน้อยครับ
อ่าอ่า ดูโทรศัพท์
เสียงน้อยโพดครับผม เก็บไปถ้าฟังนะครับผม ริวเสียงน้อยครับ นี่ครับผม เจ้าริวเสียงน้อยครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าริว ตัวนี้มาให้เบิ่งครับมีริวสองตัวครับผม นี่เอาปะครับ อืม เอาละอ่ะ นี่ครับ ริวครับลูกผสมครับ อันนี้ริวปลาครับผม ริวปลาเนี่ยท่านเปิดแบงค์นะครับอย่าไปก่อนครับริวปลาเนี่ยครับตัวนี้ครับริวปลาคู่อยู่นี่ครับ ตัวนี้ริวลูกผสมครับ ลูกหาซิบครับ นี่ครับผม นี่เจ้าดาวดำเดือนครับ นี่ครับ อาจารย์ท่านไหนสนใจ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจติดต่อโทรเข้ามาหาผมได้ครับนี่ครับผม สายมงคลครับ ดาวดอมเดือนครับ สองกุ๊กไปสามครับนกตัวนี้ครับ เขาล้มบางๆครับ นี่เขาล้มอยู่ครับผม นี่ครับ เบิ้งไล่ดีๆครับผมผมพาให้เบิ้งไล่ครับ นี่ครับผมนกนิ่งครับ นี่ครับ เข่าบะเนียดสองรอบครับ ตัวใหญ่ครับนกตัวนี้ครับ นี่ครับ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อโทรเข้ามาหาผมครับผมเดี๋ยวเบอร์ลงให้ครับผม นี่ครับผม สองกุกคู่อ่างผมผมท่านได้แบ่งนะครับ สองกุกคู่อ่างผมมีครับนี่ครับผม นี่ครับ สองกุกคู่อ่างครับ นี่ครับ สองกุกคู่อ่างครับผม นี่ครับ เป็นนกน้อยอยู่ครับผมนกสามเดือนเองครับ อายุยังไม่ทันได้ครับ นี่ครับ ตามมึงครับผม ผมบ่กักนกหรอกครับ อ่างมีอ่างกับแบ่งปันครับแบ่งกันไปเล่นครับบ่กักบ่หวงครับผมพอมีครับเปิดแบ่งให้ตลอดครับ นี่ริ้วผมครับ ริ้วเสียงน้อยครับผม อันนี้เจ้าดาวลำเดือนครับ นกพร้อมฝึก แต่พันติดเฉลยครับผม ปีกลัวแล้วครับนกตัวนี้ครับ นี่ครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อโทรเข้ามาหาผมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพนิ่งขึ้นหน้าคลิปอยู่ครับ นี่เจ้าดาวลำเดือนครับ ผมเปิดแบงค์ครับนกตัวนี้ครับ แต่ผมมาบอกราคาครับโทรเข้ามาคุยกันครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ